เพิ่นกินเจวัน
สวัสดีค่ะพบกับช่องกกแม่ออฟกกอกนะคะพอดีเห็นป้าพอดีค่ะที่บ้านลุงตาชาญนะคะสวัสดีค่ะตาชาญ เอาปิ้งไก่ว่าจะเอาไปบ้านป้านั่นแหละ
อ๋อ
คุณต้อยคุณ
ยังไม่ได้ส่งหรอก
Toy ks นะคะ แต่ว่าแม่ผู้ใหญ่ชอบเรียกแกว่าคุณกัญญารัตน์ชื่อจริงแกเลย <laughs> นี่ค่ะให้คุณป้านะคะ
อ๋อ
หมดเลยเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้ใครก็ได้แล้วแต่ป้า
ขอบคุณจ้าตายแล้วพี่นาทีน้ำลายไหลอีกแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวค่ะป้าเอาอันนี้ให้ก่อนจ้ะ
คนดูไลฟ์สดจ้าไงเพิ่นย่างต้องย่างไก่
ค่ะเพื่อนเพื่อนเข้าไปในช่องหนูอยู่
อ่า พอไปเอามาอ้าว วันนี้วันพระผมกินเจมาจัน
เงยขอนี้อันเจนี่เจเจ
อ๋อเรียกกล้วยให้แกพอดีเนาะ
กล้วยเลยค่ะป้าสวยมากเพราะว่าอยู่บ้านยายโหเครือใหญ่ๆเลย
โอเคแม่ผู้ใหญ่เดี๋ยวเอากล้วยให้พี่นาทีแล้วกัน แต่วันนี้ให้พี่นาทีอดไปก่อน
ค่ะ จ้าอดไปก่อนค่ะค่ะงั้นก็เอาไปให้นิกกี้ก่อนเด้อจ้าป้า
วันนี้วันพระ โอเคจ้า เออกำลัง
เดี๋ยวเราก็ไปบ้านเอ่อลุงป้านะคะเมื่อกี้นี้แวะให้ป้าที่บ้านลุงตาชาญนะคะพอดีเอ่อป้ามาบ้านตาชาญเดี๋ยวเราไปให้นิกกี้ต่อนะคะคราวนี้ ไปให้นิกกี้ต่อเลย เอาไปให้โอ้เอาให้นิกกี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณกัญญารัตน์หรือว่า คุณ Toy ks นะคะที่เหมาไก่ให้คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะช่าง จ้า เดี๋ยวเราไปให้โอ้นะคะเอาให้นิกกี้ค่ะแต่ว่าโอ้ตื่นหรือยังเนาะวันนี้นะคะทุกคน ถ้าโอ้ยังไม่ตื่นก็แม่ก็ไม่ได้เอาข้าวเหนียวมาด้วยค่ะวันนี้ หรือว่าจะเอาให้เองเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะแอนสวัสดีจ้า กวาดบ้านทำความสะอาดนะคะ อันนั้นแม่น้องเบนเหรอ อ๋อลุงทำความสะอาดหน้าบ้านนะคะ อ๋อลุงเหรอเดี๋ยวเราไปค่ะ
ว่าถ้าว่าไปหาไม่ได้อยู่ดี
ว่าไงคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะคะลุงพูดอะไรเดี๋ยวเราไปดูลุงก่อนจ้ะ
หมุนเวียนไง ขยะหมุนเวียนขยะถังที่สี่ถังสีแดงขยะอันตราย
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้เอาให้นิกกี้ลูก
วัน
ถ้าเรารู้จักคัดแยกขยะตั้งแต่แรกอะ
แต่ของลุงไม่เอาให้แล้วเอาให้ป้าแตนตุงที่บ้านตาชาญละ
แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวก็คงมาทำ คงจะทำขดลวด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อลุงลุงบอกว่า
สั่ง
ลุงลุงจะแยกเป็น
ทำถัง
สั่ง
ถังเป็น
ขยะ
ม้วนลวดมาแยก
ถัง
แยกเนาะ
ขยะเนาะ ขยะสี่อย่าง
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ สนับสนุน
ถ้าเรารอไม่ได้หรอก
แต่แต่ถ้าดีนะคะ อยากให้แบบขวดเนี่ย เพราะว่ามันไปรีไซเคิลได้นะลุง
มันมีขยะสี่อย่าง
เราก็แยกอยู่แล้วอย่างที่ลุงพูดนั่นแหละ
ขยะสี่อย่างนะขยะถังที่หนึ่งสีน้ำเงินนะขยะ
อืม
ขยะทั่วไป
อ๋อค่ะ
ค่ะอืม
ขยะถังสีเขียวนะขยะย่อยสลาย
อ๋อจ้ะ
อืม
สีเขียวสีใบไม้เนี่ย
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
อาหารที่มันย่อยสลายพวกเศษอาหารพวกเศษใบไม้ทุกอย่างเนี่ยย่อยสลายหมด
อืม
เป็นขยะย่อยสลายสีเหลืองก็รีไซเคิลสีแดงก็อันตราย
อื
อ๋อค่ะค่ะ
ม ค่ะ
ใครทำงานบริษัททำงานโรงงานมาถูก อบรมเรื่องพวกนี้มาหมดแหละ
แล้วเอ่อแล้ววันนี้ลุงมีความคิดที่จะทำเป็นถังแบบไหนอะคะในส่วนนี้วันนี้
ตอนนี้เอาขยะไปทิ้งจุดที่ไทยบ้านนอกเอาไปทิ้งอ่ะแต่ไปทิ้งไกลขนาดไหน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะเนาะ
ต้องต้องไปดูใช่ไหมคะว่าเออ
ต้องไปดู
ลำบากขนาดน้อยเนาะลุงเนาะแต่ละครั้งที่ไทยบ้านนอกเอาไปนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเกิดเราไปทิ้งตรงที่ของย่าอาชีพ แต่หน้าแล้งมาเราก็ต้อง
ต้องเคลียร์ต้องเผาต้องอะไร
อ่าต้องเคลียร์ความสะอาด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อีกแต่หน้าฝนมันจุดไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่
แต่ว่าการจุด
ค่ะลุง
อ่า
มันสร้างมลพิษไง
ใช่ค่ะ
ลุงคะตอนนี้อะรู้สึกว่าตรงนั้นอะมันมันเต็มแล้วนะเต็มใช่ไหมลุงมันมันเต็มหรือยังคะยังยังไม่เคยไปดู
ตรงไหน ไม่เต็ม ไม่เต็ม
ลุงเข้าไปดูแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยมีใครไปทิ้งตั้งแต่ไอ้
ตั้งแต่นู่นไม่ได้มีใครทิ้งเลยนะคะใช่
ตั้งแต่นู่นเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ตั้งแต่นู่นแล้วก็ มีคนไปทำลายหน่อยนึงมันก็
ค่ะ
หมดแล้วมันเหลือหน่อยเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีใครไปทิ้งตอนนี้ก็เอาลงนู่นลงคัดแยกขยะ
ค่ะ
ช่วยกันแหละไม่มีใครหรอกมาทำ
ใช่ค่ะทุกคนก็ต่างคนต้อง
ช่วยค่ะช่วย
ช่วยกันดูแลคน
คนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้ผ้านี้ซัก
ใช่ค่ะ
มา
ได้ไหมนี่
ซักได้ค่ะลุงมันจะเอาไปซักนี่
ผ้าคลุมโต๊ะไป
ใช่ค่ะ
โอ้
มันอยู่ใบไม้เนาะใครก็ไม่ได้บึง
อืม
<laughs> ไม่ได้ดูมาค่ะจะเอากลับไปซักเครื่อง
ทำของโต๊ะนั่นไม่ใช่เหรอ
จ้า
ค่ะ อืม
เอาล้มแล้วชาวบ้านนอก ล้มแล้ว
อ๋อล้มแล้วค่ะ อ้าวนี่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 น่าฮักแค่นี้
นี่ครับสองสหาย
ขนุนขนุนมะขามมานี่ลูกมานี่เร็ว
อืม
นี่
เอามันชอบเหรอ
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้
ชอบชอบชอบนี่นะครับนี่นะครับโอ
โอ้
้
มันจำคนได้ด้วยอ่ะ
จำได้หมดนั่นแหละโอ้
นี่นะครับ
โอ้ยจะเอาเลยเหรอลูกโอ้ยค่ะ
อืม
เน่เน่เน่แม่จะล้มละ
อือฮึ
น่ารักมากโอ้นี่ค่ะ <laughs>
อืม
น่ารักน่ารักเมื่อวานนี้เมเดย์ให้อาหารโอ้ยวิ่งมากเลยค่ะนี่
อืม
อืมครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ชอบ
อืม
น่ารักมาก มะขามขนุน
นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
ห้ามออกไปนั่นนั่นนั่นวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันจะออกไปไหม
เป็นอย่างสูงครับ
ไปหาแอนละน่ารักจริงๆ
มันเทียน
ดูไลฟ์สดดูคลิปสักสามนาทีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ และ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่าง
เอาไงดีไม่ใหญ่
คะ
สูงครับสวัสดีครับ
มันหลุดเหรอคะ
อ๋อ
หักแล้ว
แล้วไปนั่นไม่ได้บ่ลุง
อืม
ซื้อเอาใหม่เลยเนาะ อันนี้เชิงเทียนเนาะ
อ๋อนี่คือลุงพร้อมแล้วนะคะนี่นะคะ
พร้อมแล้วค่ะจะขนเอ่อนี่แหละค่ะไปทิ้งเนาะ
อ่าขน ขยะเอาไปทิ้งกับที่ไทยบ้านนอกใช่ไหม
เรียบร้อยเก็บ จ้า
เนาะ
จะไปตรงที่ไทยบ้านนอกนู่นแหละค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ขนุนมะขามน่ะวิ่งมาแล้วโอ้ยน่ารักจังเลย
มันไม่ออกถนนเนาะ
โตเร็วมากเลยออกถ้าเราเปิดประตูเมื่อวานนี้ไปถึงบ้านเมเดนู่น
เนาะ
แล้วเขาไป
มัน
<laughs> เขารู้เลย ไปถึงบ้านเลยนะคะนั่นอาหักหลาย ปิดเลยนะคะหนูไม่ให้ออกแล้ว
เมื่อกี้ก็เอ่อ ฟังลุงพูดแล้วนะคะในเรื่องของการแยกขยะนะคะซึ่งเบน บอกได้เลยนะคะ
ปิดปิดต้นฮักเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กจะออกมาค่ะ
ได้ได้ได้
การที่เรานำ
นี่นะคะดอกไม้โหสวยมากเลยค่ะนะคะ
ลุงเดี๋ยวผมเอา สายยางมารดน้ำต้นไม้นะ ได้ นะครับ
ลดเลยลดเลยต้นฮักเดี๋ยวจะได้สวยๆตรงหน้าบ้านนี่ นี่นะคะจะออกมาละ
ในส่วนของ ด้านข้างที่เป็น ขวด
ขนุนมะขามนะคะ
จะให้มีการคัดนะคะคัดกรองนะคะเพราะว่ามันจะดีแล้วก็ช่วยแบบ ช่วยให้ส่วนที่เอ่อเราไม่ได้ใช้ประโยชน์
นี่นะคะ ช่องออฟกกอกค่ะจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ต้องบอกว่าดีมากๆเลย
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
เมื่อกี้ก็
สวัสดีค่ะ